เมื่อจำเป็นต้องใช้หน้าบุ๊กแบงก์เพื่อส่งเคลมประกัน สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติ ทำบัญชีเงินเดือน หรือทำธุรกรรมกับราชการ ไม่ต้องไปสาขาด้วยฟีเจอร์ขอหน้าสมุดบัญชีได้ด้วยตนเองผ่านแอป KrungthaiNEXT ได้เลย โดยสามารถขอได้ทั้งบัญชีออมทรัพย์และกระแสรายวัน มาดูวิธีการขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่านแอป KrungthaiNEXT ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่านแอป KrungthaiNEXT ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป KrungthaiNEXT เลือกเมนูบัญชี เลือกเมนูอื่นๆ เลือกเมนูสมุดบัญชี จะเข้าสู่หน้าจอสมุดบัญชี ซึ่งจะแสดงรายละเอียดของชื่อบัญชี เลขที่บัญชี สาขาที่เปิดบัญชี เพื่อความสะดวกในการใช้งานท่านสามารถบันทึกลงเครื่องได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่านแอป KrungthaiNEXT เมื่อจำเป็นต้องใช้หน้าบุ๊กแบงก์เพื่อส่งเคลมประกัน สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติ ทำบัญชีเงินเดือน หรือทำธุรกรรมกับราชการ ไม่ต้องไปสาขาด้วยฟีเจอร์ขอหน้าสมุดบัญชีได้ด้วยตนเองผ่านแอป KrungthaiNEXT ได้เลย โดยสามารถขอได้ทั้งบัญชีออมทรัพย์และกระแสรายวัน ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ